เนื้อหมูที่บดแล้วมันก็จะยังฮ้อนๆอยู่แต่ข้อยยังบ่ได้ใส่เครื่องดอก ค่อยว่าสิรอใส่กับน้ำฮวดทีเดียว หรือว่าจั่งใด
เออ มันเย็น มันเย็นก่อนก็ได้
เออ
ไอ้นั้นใส่ไปเลย ไอ้พวกไอ้ที่ตำไว้นั่นนะ
อ๋อ
บ่เป็นหยังดอก เออ
อ๋อ อันนี้เป็นหอมแดง หอมแดงคั่วกับกระเทียมคั่ว
ไปได้
เออ ใส่ไปเลย
ใส่ข้าวคั่วแล้วมันเย็นก่อน เดี๋ยวข้าวคั่วมันอีเละ มันอีสุกแล้วมันอีบ่เป็นตากิน มันเละ
อ๋อ อันนี้ก็ใส่หอมแดงคั่วกับกระเทียมคั่วคนไปก่อน
เครื่องนะใส่ไปเลย คน เอาคนเครื่องคนพริกเดี๋ยวมันก็เย็น
อันนี้ใส่หอมแดงคั่วกับกระเทียมคั่วไปแล้ว ทีนี้ก็พริกป่น
เออ มึงก็คนใส่เลย มึงก็ปรุงรสเลยทีเนี้ย จะว่า ข้าวคั่วใส่ทีหลัง
จะว่าใส่พริกป่นจักซ้อนดี อันนี้คือพริกป่น
เออ
ซ้อนหนึ่งเยอะไปบ่
ตามใจมึงนะ มึงชอบเผ็ดชอบบ่เผ็ดตามใจมึง
อันนี้ใส่พริกคั่ว ใส่พริกคั่วประมาณซ้อนหนึ่งพูนๆ น่าจะเผ็ด
เออ
นี่ใส่ไปประมาณอย่างนี้เลย แล้วก็คนคน
ใส่หลายๆ คุณบ่ชอบเผ็ด มึงก็ใส่น้อยๆ จะพริกนะ
ใส่คน แล้วก็ตามไปด้วยหอมแดงหั่น อันนี้ หอมแดงหั่น ใส่ไปเลย นี่เลย ต้นหอมใส่ทีหลัง ใส่ไปเลยก็ได้เนาะ ต้นหอมเนาะ
เออ
ก็คนคน จะเป็นอย่างนี้ อันนี้
ที่เบิ่งนะจ๊ะ
อันนี้เป็นน้ำที่เขาลวกหมูอะ น้ำที่ลวกหมูไว้แล้วอะ พอลวกหมูเสร็จแล้วก็เอาน้ำไปคั่ว เอาน้ำไปคั่วแม่นบ่แม่ เอาน้ำไปเฮ็ดหยังนะ เอาน้ำไปเคี่ยว เออ เอาน้ำไปเคี่ยว เอาน้ำไปเคี่ยวให้มันหวดๆ มันก็จะเป็น
มันนัวด้วยนะ
นี่จะได้ประมาณนี้ นี่ น้ำหมูหวดมันก็จะได้มาประมาณนี้ เขาก็ใส่
เออ ใส่หมูเลย
แล้วก็ใส่ลง ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปในหมูเลย มันจะได้ให้ลาบมีรสชาติ แล้วก็คนคน อันนี้คือคนเสร็จแล้ว คนเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะบีบบักนาวลงไป บักนาว ใส่บักนาวไปติ๊กเดียวก่อน เพราะว่าเพื่อมันส้ม อันนี้ก็ตามด้วยน้ำปลา
เนี่ย ปรุงรสแล้วก็ข้าวคั่วใส่ทีหลัง เออ
จิ้มก่อน จิ้มก่อนประมาณไหน บ่ต้ม บ่ต้ม เพิ่มบักนาวไปอีก
แต่
บักนาวสองซีก บักนาวลูกหนึ่งเลย ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ลาบหมู เป็นอย่างนี้ มันแค่อุ่นๆ แม่ แค่อุ่นๆ ได้ยัง หรือว่ารอให้เย็นเลย
ให้เย็นเลย อุ่นๆ ก็ เออ อุ่นๆ ก็ใส่ได้ พออุ่นๆ นะ ใส่ไปเลย